สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มากันหน้าโลนนะคะวันนี้ก็จะมาแต่งหน้านั่นเองนะคะไม่ค่อยได้ทำคลิปแต่งหน้าเท่าไหร่นะวันนี้ก็มีของเล่นมากมายก็เลยจะมาแต่งหน้าแล้วกันนะคะก็ตอนนี้นะคะผิวก็ได้มีการลงรองพื้นไปแล้วนะคะวันนี้ใช้เป็น L'Oreal True Match ตัวนี้นะคะค่อนข้างจะเก่าและเยินมากแต่ตัวนี้ใช้ดีมากนะคะเกิดว่ามีการสอบถามมาว่าอันไหนดีที่เป็นแบบว่าถูกและดีนี่คือแนะนำเป็น L'Oreal ตัวนี้เลยนะคะแล้วก็ลงตามด้วยแป้งฝุ่นค่ะวันนี้ใช้เป็นแป้งฝุ่นของ supermom นะคะตัวนี้นะคะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของเขาเลยเขาจะมีทั้งหมดสี่สี นะก็เวลาใช้เนี่ย ก็ใช้พับของเขาเลยนะคะพับสีดำมันก็ไม่ไม่ค่อยรู้ว่ามันสกปรกนะ <laughs> นี่ค่ะมันจะมีทั้งหมดสีสีอย่างนี้นะคะเราก็จะใช้แบบว่า นี่กดๆลงไปเลยนะคะซึ่งเราจะลงรองพื้นให้ค่อนข้างที่จะพอใจแล้วนะแล้วก็ลงเป็นแป้งฝุ่นนิดหน่อยพอนะคะส่วนตัวจะใช้ประมาณนั้นอ่ะประมาณนี้นะคะแล้วก็เขียนคิ้วด้วยดินสอเขียนคิ้วของ Etude ปกติแล้วก็ เกลี่ยตามตามยถากรรมนะ <laughs> ก็วันนี้ก็จะมาเริ่มกันที่การแต่งตาเลยเพราะว่าได้ palette แต่งตาของ supermom มาแบบว่าอลังการมากแล้วก็สีสวยมากแล้วเนื้อดีมากนะคะลองใช้มาประมาณเกือบๆสองอาทิตย์ได้แล้วแหละเบอร์สามนะจ๊ะ นี่นะคะซึ่งวันนี้จะใช้เบอร์สามนะคะในการแต่งดูดิสีมันแบบว่าน่ารักอะ่ะเออนะ เบอร์สามเบอร์สามนะเขาเขียนไว้เบอร์สามโอเคค่ะอายแชโดว์เนี่ยจะมีทั้ง matte แล้วก็มีทั้งวิงวิงเนาะเดี๋ยวก็จะใช้เป็นสีธรรมดาสีคัดเบ้าจริงๆก็แต่งไม่ค่อยเก่งนะเลยไม่ค่อยได้มีวิดีโอแต่งหน้านะคะก็เลยเอามั่วๆแล้วนะสีนี้นะคะ คัดเบ้าไปก่อนนะคะ ก็คือชั้นกระดูกของเราอะนะ แล้วก็อัดลงไปนะคะอย่างเงี้ย ต่อมานะคะก็จะใช้เป็นสีอมส้มๆตัวนี้นะคะ ซึ่ง palette นี้ดีมากเลยอะมันจะมีสีแดงกับสีส้มที่แบบ มันไม่ค่อยหาเจอใน palette ราคาถูกเออประมาณนั้นนะคะ ก็จะ วนๆลงไปที่เดิมนั่นแหละ เอาให้มันเหมือนว่า นัวๆ ใช้เป็นแปรงเดิมหรือว่าจะใช้เป็นแปรงสะอาดช่วยกันเป็นก็ได้นะคะแต่ว่าขี้เกียจเปลี่ยน อันนี้แหละแล้วก็มาต่อกันที่สีนี้นะคะมีความมึนงงเกิดขึ้นที่สีนะมันจะเป็นออกแบบเหลือบเขียวแต่จริงๆแล้วมันคือสีอมน้ำตาลนะคะซึ่งเราจะใช้นิ้วเลยนะคะนี่เป็นน้ำตาลเหลือบเขียวนะคะ ลงตรง เขาเรียกอะไรอะหัวตา ตรงข้างล่างชิดขอบตานะคะให้มีความวิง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 งงงเกิดขึ้น นี่สวยมากมันเหลือบแบบ เหลือบเขียวอะ แต่มันไม่ใช่สีเขียวอะจากนั้นนะคะเราจะใช้สีน้ำตาลเข้มจาก palette เดียวกันนะคะเจาะเข้าไปเจาะเบ้าเข้าไป ตรงหางตาให้มันเข้มขึ้นมานะคะแล้วก็ blend ให้มันไม่ไม่ดูเป็นเส้นเป็นขีดเจาะเข้าไปแล้วก็ blend ค่ะ blend สุดฤทธิ์สุดเดช ดูมีชั้นตาขึ้นมา แบบไม่มีสาเหตุ นะส่วนหางตาข้างล่างนะคะเราก็ใช้สีน้ำเงินเข้มเหมือนเดิมนะคะ หรือจริงๆจะเพิ่มลูกเล่นในการใช้เป็นสีแดงสีส้มอะไรก็ได้นะคะเพื่อความสดใสแต่ว่าวันนี้ก็จะเอาแบบว่าให้มันดูมีมิติความเข้มที่ตานิดหน่อยนะคะ ไม่แฟนซีมากนะคะนี่นะคะเพิ่มความ คมชัดของขอบตานะคะ เราจะไม่เขียน liner ใดๆเราก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะคือระบายชิดขอบตาให้ดูเหมือนมีเส้นเส้น liner ฟุ้งๆขึ้นมาพอแล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะอ่ะแล้วก็มาถึง Highlighting Palette นะคะซึ่งก็เป็นไฮไลท์ใหม่ของเขาเหมือนกันนะคะซึ่งก็จะมีเป็นสีนี่คือไฮไลท์ทั้งหมดเลยนะเป็นวิงวิงหมดเลยวันนี้เราก็จะใช้เป็นสี ขาวๆชมพูชมพูนะคะนี่นะคะเขียนแบบหัวตานะคะ เหมือนลงเพิ่มที่หัวตา แล้วก็ด้านบนด้วยนะคะให้มีมิติ นิดหนึ่ง ไม่ต้องเยอะ อืมนิดหนึ่งแล้วเราก็จะมากันที่ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเก่านิดนึงเพราะว่าได้มานานแล้วนะคะตัวนี้ก็เป็น contour highlight นั่นเองนะคะซึ่งก็ใช้มานานแล้วชอบมากนะคะหลุมนี่คือแทบจะ ฮิตแพนแล้วนะคะสำหรับสีนี้นะคะ นี่ค่ะแล้วก็ปาดลงไปเลยค่ะ ดูสีนางสิคะดี เดี๋ยวเรามาเกลี่ยอีกทีหนึ่ง ปิดหัวเหม่ง ตัวนี้ดีมากอยากบอก อยากบอกว่ามีของแพงๆใช้ก็ไม่ได้หยิบใช้ ใช้ตัวนี้ อ่ะกลับมาที่ palette highlight เมื่อกี้นี้ใช้เป็นสี เอ่อตรงกลางล่างเป็นออกชมพูนิดๆอย่างนี้นะคะ ถามว่านี่ใช่แปรงปัดไฮไลท์ไหมก็ไม่โอ้ยดูสิดูสิดูความวาวค่ะ หาที่ปัดแก้มไม่เจอ อ่ะเดี๋ยวเรามาปัดแก้มกันก่อนนะคะตัวนี้ก็จากโซอีว่านะคะ สีแบบอมส้มๆหน่อยก็จะปัดแถวๆนี้นิดหน่อย ให้ดูมีสีนิดนึงแต่เราจะโชว์ โชว์ไฮไลท์มากกว่าจริงๆควรปัดแก้มก่อนแล้วค่อยลงไฮไลท์นะคะ อันนี้คือไม่มีอะไรมาทำลายไฮไลท์เราออกไปได้เลยดูสิ ไฮไลท์เรายังเหมือนเดิม อืม ทีนี้มากันที่ตานะคะเราก็จะมาติดขนตาปลอมกันนะคะซึ่งก็จะ ดัดขนตาปัดมาสคาร่านิดนึง อ่ะปัดมาสคาร่ามาสคาร่าลงไปนะคะมาสคาร่าที่ได้แถมมานะคะตัวนี้ใช้ดีเชียโอ้โหมาสคาร่าปัดไปปัดมาเพลินนะตอนนี้ก็อลังการได้อีกอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาติดขนตาปลอมกันนะคะซึ่งก็จะใช้เป็นขนตาปลอม supermom นะคะซึ่งขนตาปลอม supermom เนี่ยจะบอกว่าเป็นขนมิงที่มีความสวยแล้วก็ค่อนข้างเบามากนะวาชอบมากเลยอ่ะเขาส่งมาให้ครบทุก แรกเลยแต่ว่าใช้แบบใช้จนพังจากกันไปหมดแล้วใช้ติดออกอีเวนต์นะตอนนี้นะคะเหลือที่สภาพดีที่สุดนั้นเหลืออยู่อันเดียวแล้วนะคะก็คือเบอร์สามศูนย์สาม เอส สามศูนย์สามนะคะก็อาจจะยังมีเยินๆนิดนึงแต่ว่าก็ยังเป็นอะไรที่ดูสภาพดีสุดแล้วนะคะสำหรับอันนี้ ดู before และ after ค่ะ อลังนะสุดท้ายนะคะก็จะมาทาปากกันนะคะด้วยลิปตัวใหม่ของ supermom เหมือนกันนะคะนั่นก็คือ Velvet Mousse Matte Lip นั่นเองนะคะก็มีออกมาหลายสีด้วยกันนะคะวันนี้จะเลือกใช้เบอร์ที่แบบว่าใช้บ่อยมากจะหมดแล้วมั้งเนี่ยนั่นก็คือ เอ็ม เอส ศูนย์สี่ นั่นเองนะคะเป็นสีกันตายอะเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่า ก็ตัวแพ็กเกจหรูหรามากนะคะตอนแรกคิดว่าเป็นลิปสติกแท่งๆไม่นะเป็นแบบ จิ้มจุ่มนะจ๊ะ แล้วค่ะก็คือตอนทาตอนแรกนะคะมันก็จะเป็นเนื้อมูสแบบนี้นะคะก็จะมีความเงาเงาหน่อยซึ่งก็วาก็จะทิ้งไว้อย่างนี้แหละแล้วพอเวลาผ่านไปทั้งวันนะมันก็จะเปลี่ยนเป็นเนื้อ matte หรือว่าเราจะซับให้มันเป็น matte เดี๋ยวนี้เลยก็ได้นะคะเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดู ดูสิพอ matte แล้วมันก็ยังเป็น matte ที่แบบ มันเป็น matte ที่มันเพิ่งจะเป็นมูสมันเมื่อกี้นึกออกปะมันก็เลยจะมีความเอ่อเงาเงาแล้วก็เอ่อไม่เขาเรียกอะไรไม่แห้งนะคะมันจะดูชุ่มชื้นอยู่นะคะมันดีมากแล้วมันไม่แพงด้วยนะสองร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับลิปรุ่นนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างแต่งหน้าด้วยผลิตภัณฑ์ของ supermom หลายตัวแล้วก็แต่งง่ายๆอย่างที่เห็นเลยนะคะไม่ค่อยได้มาแต่งหน้าให้ดูกันนะคะถ้าอยากให้แบบมีแต่งหน้าออกมาหรือว่าเป็นลุคไหนอะไรยังไงก็สามารถบอกได้นะคะเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองแต่งหน้าไม่ค่อยเป็นนะแต่แล้วแบบจะมาแต่งหน้าให้ทุกคนดูก็รู้สึกเหมือนกับเออนะ แต่งยังไม่เก่งอะไรประมาณนี้นะคะก็ยังไงคอมเมนต์บอกได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ